ในช่วง T-Talk ฟังแล้วดี Good to Hear นะครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่หลายคนโอ้โหตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่นะจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยรมต.มาเรียบร้อยนะครม.ทั้งหลายนะครับลองดูซิว่านโยบายทั้งหลายที่ได้หาเสียงกันไว้เนี่ยจะเข้าสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ผมไปอ่านบทความที่น่าสนใจครับก็เป็นบทความที่เขียนโดยคุณกฤษภกาบุญเฟื่องในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับคุณกฤษภกาก็ทำงานอยู่ที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนชื่อย่อก็ NIA นะครับในส่วนของ NIA เนี่ยนะครับก็ร่วมกันกับไทย PBS จัดกิจกรรมชื่อว่า Hack Thailand ปีพ.ศ. 2575ทำไมรอนานนะครับก็บอกว่าไปรับฟังเสียงจากประชาชนครับเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนโยบายของไม่รู้ละทั้งพรรค ประเภทแบบ Young Gen นะหรือว่า Gen Builder Baby Boom Gen X เนี่ยก็จะเน้น keyword เลยคือคำว่านวัตกรรมวันนั้นนวัตกรรมก็จะเป็นนโยบายหลักเลยของหลายพรรคการเมือง ทาง NIA ก็ร่วมมือกับไทย PBS อยากกระนั้นเลยลองดูซิแทนที่เราจะต้องมาฟัง นโยบายจากพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยทำไมเราไม่ฟังเสียงประชาชนแล้วก็นำนโยบายไปให้พรรคการเมืองก็เลยออกมาเป็น12นโยบายนวัตกรรมในฝันจากเสียงประชาชน ก็สรุปมานะครับจากการที่ไปรับฟังเสียงจากประชาชนเนี่ยสรุปกันมาได้12ประเด็น ที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทย เรียกว่ากำหนดนโยบายให้พรรคการเมืองกันเลยก็จะมานำสรุปร้อยเรียงเป็นด้านๆนะจาก12ประเด็นกันแล้วกันนะครับด้านสังคมก่อน นะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยฟังเสียงจากประชาชนเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้การเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยอยากจะให้มัน ไม่ยุ่งยาก หลายขั้นตอน ให้มันโปร่งใสให้มันเข้าถึงได้ในความเป็น one stop service ไม่ทำงานซ้ำซ้อนกัน นะครับการช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ยก็อยากจะให้ได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรมนะฮะทำให้ผมนึกถึง หนังหลายเรื่อง นะครับที่มองถึงในเรื่องของการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ลักษณะมันเหมือนกับเราเดินเข้าไปในเขาวงกตครับ เรามีข้อร้องเรียนเรื่องนี้ ไปติดต่อเคาน์เตอร์นี้เคาน์เตอร์นี้บอกเดินไปชั้น2พอเดินไปชั้น2บอกไม่ใช่ต้นเรื่องต้นเรื่องต้องไปชั้น3นะชั้น3บอกไม่ใช่ต้องไปชั้น4ชั้น4บอกต้องไปชั้น5สุดท้ายก็เดินไปบนเขาวงกตกว่าจะได้เรื่องได้ราวนี่ประชาชนเขาบอกว่าขอให้มัน ง่ายกว่านี้ได้ไหมนะให้มัน one stop service นะครับการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยอีกอันนึงครับบอกว่าอยากจะให้เปิดพื้นที่ green space Green Space นี่คือพื้นที่สร้างสรรค์ของทุกคน นะเป็นพื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพเพื่อการพักผ่อนเพื่อการทำงาน Co-working Space ทั้งหลายผมเคยเข้าไปนั่งฟังโครงการในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราบอกว่าจะเป็น Smart นิมมาน ก็มีกลุ่มผู้ฟังเนี่ยหลากหลายกลุ่ม นะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยเสียงสะท้อนจากกลุ่มนักศึกษา บอกว่าได้มองไหมพื้นที่ สาธารณะเนี่ยที่จัดไว้ให้กับนักศึกษาเป็น co-working space เป็นอะไรทั้งหลาย นะครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลทางด้านนี้บอกไม่ได้คิดเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงสะท้อนจากประชาชนนะต้องการ green space พื้นที่สร้างสรรค์ของทุกกลุ่มนะครับหรือว่ามองดูว่าในพื้นที่นั้นในย่านนั้นเนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างที่มาก็ต้องดึงเข้ามาทำงานร่วมกันให้หมดเป็น inclusive เป็น inclusion ใช่ไหมฮะไม่ได้ไป exclude ไม่ได้ไปตัดคนนี้ออกไม่ได้ไปตัดกลุ่มนี้ออกนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยสำคัญด้านเศรษฐกิจ นะครับหลายคนตอนนี้ก็รอละนะเมื่อไหร่ เงินดิจิทัล 10,000 บาทจะมาสักทีเงื่อนไขในการใช้จะเป็นเช่นไรแต่การรับฟังเสียงเนี่ยที่จากบทความเนี่ยบอกว่าฟังเสียงประชาชนแล้วเนี่ยมาปรับนะในเรื่องของด้านเศรษฐกิจขอให้เป็น4เปิด นะเปิดเนี่ยนะฮะเปิดคือเปิดพื้นที่รับฟังเสียงจากประชาชน เปิดช่องทางการค้าการลงทุน นะฮะหลายที่ก็โอ้โหมีแต่เทรนนิ่งใช่ไหมจะทำยังไงนะตลาดออนไลน์ขายของออนไลน์ทำยังไงทำยังไงอบรมกันไปอบรมกันไปก็ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาบางคนก็เข้ารับฟังการอบรมเพราะว่าจะได้กินเบรกได้กินอาหารกลางวันฟรีอะไรประมาณนั้นเสร็จปุ๊บก็จบเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยไม่ได้เพียงแค่นั้น ต้องเปิดช่องทางต้องเปิดแพลตฟอร์มในการค้าการลงทุนสานต่อไปถึงการเปิดตลาดข้อมูลนี่เห็นไหมฮะประชาชนไม่ได้ ไม่รู้เรื่องอะไรนะทำอะไรทุกอย่างทุกวันนี้มันต้องใช้ Data นะต้อง Big Data เนี่ยให้ประชาชนให้เขาเข้ามาอบรมกันอะไรกันให้มันเห็นชัดนะให้พัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการแยกเป็น segment แล้วก็หาแพลตฟอร์มออกไปให้เขาให้ได้นะครับ และเปิดสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจคือเปิดใจรับฟังความแตกต่างแล้วก็อัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น นะมันจะได้ differentiate มันจะได้มีความแตกต่างกัน เหนือบนเป็นยังไงเหนือล่างเป็นยังไงอีสานเป็นยังไงทางใต้เป็นยังไงเดี๋ยวต้องเปิดรับฟังแล้วก็ดึงเอาความแตกต่างทั้งหลายเนี่ยมาเป็นจุดเด่นและที่สำคัญ ต้องแก้หนี้แก้จนให้ได้โอ้โหทุกวันนี้ลองดูสิครับข่าวคราวในเรื่องของการหลอกลวงนะทางออนไลน์ทั้งหลายนี่มากันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจนนะแล้วก็เนี่ย มันก็มาโหมกระหน่ำนะคนจนแล้วก็จนอีกนะครับเงินไม่มีก็ต้องไปเสียค่าโง่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ไหวต้องช่วยกันเต็มที่นะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คุยกันเยอะในเรื่องของ Zero Waste ในเรื่องของ Carbon Neutral การกำจัดขยะอะไรทั้งหลายตรงนี้ต้องเอาเป็นจริงเป็นจังนะครับแล้วก็ในเรื่องของอากาศสะอาด นะฮะอากาศที่มันคลีนเนี่ยนะ PM 2.5 เนี่ยก็พูดกันอยู่นั่น นะครับบางทีก็โอ้โหไม่มีทางปีนี้เราคุยกันจบละนะไม่มีปัญหาปรากฏว่าโอ้โหปัญหาก็มาหนักกว่าที่ยังไม่ได้คุยอีกเพราะฉะนั้นเอ๊ะคุยนี่ไปคุยเรื่องอะไรกันนะคุยแล้วแทนที่มันจะดีใช่ไหมกลายเป็นคุยแล้วแย่กว่าเดิมอย่างนี้อย่าไปคุยดีกว่าประชาชนก็สะท้อนมาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญมันก็จะสานต่อไปในเรื่องของขยะ ในเรื่องของ มลพิษทั้งหลายนี่อุตสาหกรรมต้องลุยกันจริงๆนะอย่าทำแต่สร้างเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายนะครับอีกด้านหนึ่งครับในเรื่องของด้านสาธารณสุขโอ้เขาคิดคำน่ารักมากเพราะผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่านะครับสูงใจวัยสะออน <laughs> ให้เป็น active aging ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยและต้องเป็นเทคโนโลยีที่เข้าถึงนวัตกรรมต้องเข้าถึงนวัตกรรมไม่จำเป็นต้องแพง นะครับระบบอะไรทั้งหลายที่จะเข้ามาช่วย support นะไปกรุงเทพแถวสามย่านเนี่ยนะฮะเขามีลิฟต์ใช่ไหมฮะสำหรับผู้ที่สูงวัยนะครับไม่ต้องไปเดินบันไดสูงๆเนี่ยก็ขึ้นเป็นลิฟต์ปื๊ดนะเป็นเก้าอี้เข้าไปนั่งแล้วก็เลื่อนไปได้พนักงานแบบ service mind ยิ้มแย้มนะฮะมี aging มานะสวมาก็เชิญมานั่งนะครับแล้วก็แน่นอนมันก็จะไปสานต่อในเรื่องของ wellness ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่าใน หลายจังหวัดในประเทศไทยก็เริ่มมองตัวเนี้ย wellness นะมาพ่วงกันในเรื่องของ gastronomy ตรงนี้ประชาชนเขารอต้องทำให้เห็นชัดนะครับในด้านการศึกษานะต้องติดปีกครูไทย up skills re skills ให้เท่าทันนะครับให้เรียกว่ามีทักษะในการสอนเพราะเด็กเจนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะไม่เหมือนเจนสมัยพวกเราเป็นแบบ spoon feeding อ้าปากครูสอนอ้าปากกินไปอ้าปากกินไปทุกวันนี้ไม่ใช่การสอนทุกวันนี้เขาบอกว่า show don't tell ต้องทำให้เด็กเห็นต้องทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเด็กก็จะได้เชื่อถือนะแล้วก็ซูฮกคุณครูโหนะเหมือนกับเราดูหนังเรื่อง Doctor Strange ภาคแรกใช่ไหม Doctor Strange ก็เป็นโอ้โหมือผ่าตัดที่แบบอีโก้ตัวเองเต็มที่เลยแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเห็นว่าโอ้โหชีวิตฉันที่ผ่านมาเนี่ยมันคือ nothing อ่ะ มันไม่มีอะไรเลยองค์ความรู้ทั้งหลายนะครับเมื่อมือใช้การไม่ได้แล้วเนี่ยต่อให้เก่งขนาดไหนเนี่ยจะไปผ่าตัดได้ไหมใช่ไหมก็ไปเจอกับเหล่าซือ <laughs> นะเหล่าซือก็แบบ แสดงให้เห็น show don't tell โอ้โห จน Doctor Strange ของเราเนี่ยที่เต็มไปด้วยอีโก้ต้องคุกเข่า แล้วบอกว่า teach me more teach me สอนผมสิ สอนผมสิ เห็นไหมฮะแล้วถ้าไปเจอเหล่าซือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ใครเขาจะมาคุกเข่าคารวะนะครับ ตัวนี้สำคัญ และอีกอันนึงเนี่ยน่าสนใจ อันนี้ก็คุยกันมาเยอะแล้ว ว่าเด็กไทยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย2ภาษาไม่พอแล้วต้อง3ภาษา นะภาษาอังกฤษ นะอีกภาษาหนึ่งก็แล้วแต่สินะถ้ามองว่าโอเคเด็กคนนี้มีโยงใยหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่อยู่ที่ไหนจะไปประเทศไหนก็เปิดให้เป็นภาษาที่2ได้ อาจจะเป็นภาษาสเปนก็ได้ ภาษาจีนก็ได้ ภาษาฝรั่งเศสก็ได้ และอีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือภาษา programming มันก็จะย้อนกลับไปไงฮะ ในเรื่องของการใช้ Data ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีทั้งหลาย และสุดท้ายอันนี้สำคัญ เป็นสิ่งที่ประชาชนอยากเห็น ผมคิดว่าทุกคนอยากเห็นคือในเรื่องของระบบราชการ ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะครับ นะเรื่องของการทำงานเป็นเขาวงกตนะการติดนโยบายเช้าชามเย็นชาม การเดินเหินอะไรก็ไม่คล่องตัวตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะครับ ประชาชนบอกว่าอยากจะเห็นรัฐที่ทันสมัยโปร่งใสและไร้คอร์รัปชันตัวเนี้ยสำคัญที่สุดเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นี่คือนโยบายที่เป็นเสียงสะท้อนจากประชาชนรัฐบาลนะฮะจะทำให้เห็น show don't tell กับพวกเราได้อย่างไรครับ